สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคน วันนี้คนหลงทุ่งนะครับ วันนี้จะมาแกงปลีครับ แกงปลีใส่ปลาแห้งครับเนาะ เครื่อง นี่เครื่อง ง่ายๆ ครับ แกงปลีใส่ปลาแห้ง มีปลาแห้ง ปลาแห้งอะไรก็ได้นะครับ ใบชะพลู กระเทียม ตะไคร้ พริกแห้งนะครับ เครื่องแกงก็จะมีแค่นี้เอง ที่สำคัญตรงนี้ ปลี หัวปลีหนึ่งหัว แล้วก็ผักชะอม เด็ด ซอยๆ แล้วก็แช่น้ำไว้นะครับ ใส่น้ำนี่ใส่เกลือไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผักมันจะแร่ <gasps> ผักมันจะช้ำครับ ไปดูวิธีการทำของเรากันเลย ตำพริกเครื่องแกงก่อนครับ ไปเลย ไปเลย ใส่ไปเลยนะครับ อันดับแรก ตะไคร้ กระเทียม ใส่ไปเลย พริกแห้ง ตำครับเนี่ย แต่ละตี้ละสูตรก็บ่เหมือนกั๋นนะครับ อันนี้นะ อันนี้สูตรของปี้หนานเองเนาะ แต่มันก็บ่ได้ต๋ายตั๋วนะว่าจะใส่อันนั้นอันนี้ แต่หลักๆ ว่าแล้วของกิ๋นมันก็ประมาณนี้นะครับ พริกแห้ง ตะไคร้ หอมแดง หอมขาว ใส่ไปเนาะ ถ้าบ่ใส่มันก็บ่ลำ อันนี้แก๋งปี๋นะ แก๋งปี๋ใส่ป๋าแห้ง เอาละ ได้ตี้แล้วนี่ปี้น้อง แล้วก็ปี้หนานบอกแล้ว ต๋ำโบ๊ะต๋ำแพะ ต๋ำซ้ายต๋ำขวาก็ปอละนี่นะ ต๋ำได้เลียกได้ตี้ก็ใส่กะปิไปหน่อยเนาะ จะหอม หอมกะปิขึ้นมา แล้วละ พริกแก๋งของเฮา เดี๋ยวเฮาไปผ่อวิธีก๋านแก๋งปี๋เนาะ จะเหมือนกั๋นก่อเนาะ อันนี้สูตรปี้หนานเนาะ ปี้หนานบ่ได้ว่าต้องต๋ายตั๋ว ต้องเป๋นสูตรตี้ไหนตี้ไหนเนาะ อันนี้สูตรปี้หนานตี้ว่าอี่ป้ออี่แม่เยียะหื้อกิ๋นมาตั้งแต่น้อยเนาะ อ่ะ มาวิธีก๋านแก๋งกั๋นเลย มาละครับ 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 แก๋งน้อยปี้หนานเนาะ ตั้งหม้อน้ำเดือด ใส่พริกแก๋งลงไปเลยนะครับ แก๋งปี๋ใส่ป๋าแห้ง มาละครับ เดือดแล้วครับ เดือดแล้ว ตั้งน้ำใส่พริกแก๋งเนาะ คือน้ำมันเดือดแล้วก็เอาป๋าแห้งลงไปเลยนะ โอ้โห น้ำกระเด็นใส่ ป๋าแห้งลงไปเลย เอาเมื่อน้ำมันเดือดสักกำเนาะ มันจะได้เข้าพริกเข้าเกีย พริกแก๋งตี้ปี้หนานต๋ำเมื่อกี้นะ ต๋ำๆ แล้วก็ลงหม้อ หม้อแก๋งน้อย เดือดตะล่านตะล่านละ เอาละ น้ำปุตะล่านตะล่าน ใส่ป๋าแห้งได้สัก 3-4 นาทีเนาะ น้ำเดือดใส่พริกแก๋ง ใส่ป๋าแห้ง ต้ม 3-4 นาทีแล้วก็ใส่ปี๋ลงไปเลย ใส่ปี๋ลงไปเลยนะครับ ปี๋แล้วก็คน คน คน รอหื้อปี๋มันสุกแบบนี้ แล้วแต่สูตรเนาะ แต่ละบ้านแต่จองก็บ่เหมือนกั๋นนะ แต่ละภูมิภาค แต่ละท้องถิ่น อันนี้ปี้หนานคนเหนือ เลยเอาสูตรเหนือๆ มาหื้อผ่อกั๋นนะ เพื่อเปื้อนๆ ตี้สนใจ๋อะ ใค่แก๋งปี๋กล้วย แต่บ่ฮู้จะแก๋งจาใด ลองเอาสูตรนี้ไปผ่อเนาะ ได้ตี้แล้วนะครับเนาะ ต่อไปจะปรุงเนาะ ปี้หนานใส่น้ำฮ้าลงไปหน้อยนะ ใส่น้ำฮ้าแล้วก็ปรุงรสดีไปสักหน้อยเนาะ แล้วก็ใส่ผักละไปเลย อันรสชาตินี่ปากใผปากมันเนาะ จับลิ้นใผลิ้นมัน ใผใส่มักเก็มก็ใส่เก็มไปหน้อย ใผใส่มักหวานก็ใส่หวานไป นี่ปี้หนานจิ้มแล้วเนาะ เดี๋ยวตวยไปผักละเนาะ ใส่ผักละ เนาะ ตะกี้แก๋งแล้วนะครับ เดือดแล้วก็ใส่ผักละไปเนาะ แล้วก็ใส่ผักกูลิงไปเลยเนาะ ป๋าแห้งปี้หนานตั๋วน้อยไปเนาะ มันเลยออกมาบ่เป๋นตั๋ว แหลวไปละ เป๋นหยังอะเนาะ น้ำจะได้เข้มข้นขึ้นมาหน้อย อ่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเฮาไปผ่อหน้าต๋าแก๋งปี๋กั๋นเนาะ แก๋งปี๋ใส่ป๋าแห้ง <laughs> ป๋าแห้งเหี่ยไปเหียหมดแล้ว ไปเลยไป มาละครับ มาละครับ แก๋งปี๋ใส่ป๋าแห้ง หม้อๆ กิ๋นกับข้าวนึ่งฮ้อนๆ เนาะ นี่นำเสนอเมนูแก๋งปี๋ใส่ป๋าแห้งครับ อย่าลืมเน่อ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามจ้องยูทูบปี้หนานตวยเนาะ คนหลงทุ่ง ช่วงนี้บ่ได้ออกไปต้งไปทุ่งไปดอยไปไฮ่ โควิดระบาด มาเยียะกับข้าวเมืองๆ หื้อได้ผ่อได้กิ๋นกั๋นเนาะ นะครับ แล้วปะกั๋น EP หน้าเนาะ มันจะมีเมนูหยัง วันนี้ก็ปี้หนานก็มีเมนูหลายอย่างนะ แก๋งปี๋กะ นี่ครับนี่ ขาหมูทอด เจ้าขาหมู ตี๋นหมู ครับ นี่ดิ่ง นี่ได้ดิ่งมาเนาะ ดิ่งลูกบ้าน ดิ่งพระสุธา เขียดทอด หอยปัง หอยเวอร์ บ้านเฮาเนาะ จี้กับน้ำจิ้มส้มๆ เมาะๆ ไปนะครับ ไปกิ๋นกั๋นเนาะปี้น้องเนาะ ไปครับ ปะกั๋นใหม่ EP หน้า ไปแล้วเน้อ สวัสดีครับ